อ้าวสวัสดีครับอยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ จบแล้วนะฮะวันนี้ เอ่อจบไปที่ห้าวันครึ่ง พาลูกค้าไปลองรถมา ผมก็เซ็งเลย นี่ จบแล้วเดี๋ยวพากลับกล้องดูดีกว่า อ้าวจบเรียบร้อย เจ้าคุณปู่นีโน่สามใบปัดนะฮะสวยหรูสบู่นางนวลอีกเช่นเคยช่างบอยจัดให้ จบแน่นอน ห้าวันครึ่งจบเรียบร้อยทำมาอยู่สามคนนะ จบเสร็จเรียบร้อยเสร็จสิ้นภารกิจ ก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อไปที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะฮะ ที่กำแพงเพชรนะฮะ น่าจะเดินทางเป็นวันที่สิบสองนะครับสิบสองกำแพงเพชรนะครับก็เจอกันได้กำแพงเพชรสนุกแน่มันแน่บันเทิงแน่นะครับวัยรุ่นสายกระเด้งกระเด้งกระดอนก็เดี๋ยวรอรับชมนะฮะที่กำแพงเพชร เดี๋ยวช่างบอยจัดคลิปมันๆให้ดู ได้เรื่อยตลอดนะครับก็นี่ลูกค้าไปลองเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีอะไรจบ จบสวยเบรกดีๆแน่นๆหนึบๆนะฮะ เป็นเจ้าฮีโน่สามใบปัดนะรถเดิมนะครับฮีโน่สามใบปัด ก็หล่อได้เหมือนกันแรงได้เหมือนกัน จบแล้วเรียบร้อยเสร็จสิ้นภารกิจ นะฮะ เป็นไงลูกพี่เป็นไงจบไหมเบรกแล้วเป็นไงเบรกดีกว่าเดิมเยอะไหม
ครับครับนิ่มกว่าเดิมเยอะเลย
อ่านิ่มกว่าเดิมใช่ไหมอ่านี่ฟังจากปากคนใช้นะเจ้าของรถ
เก่ามันเป็นกระด้างนิ่มๆดี
เก่ามันเป็นยังไง
มันกระด้างไง
เก่าเป็นกระด้างผมบอกให้เป็นเพราะอะไรก็เขาใส่ไอ้นี่มาลูกเดียวเอง เนี่ย นี่นี่นี่ นี่คือลูกนี้ นี่ เนี่ยมันมีแค่นี้
มันไม่ดูดเบรกไม่ค่อยดูดนะเก่า
ใช่ของผมใส่ไว้ให้ให้พี่ต้องสี่ลูกนะ สี่ลูก
แต่ติดแล้วมันถ้าติดแล้วมันคอยที่ลากเลยมันไม่ค่อยดูดตู้ดเลย
อืม อ่า ของผมจบแล้วก็เบรกอ่าเบรกตัวลูกจะดึงตัวแม่เลยจะไม่มีกระทุ้งแน่นอนนะครับเดี๋ยวทำให้ลองลองไปขี่ดูได้
เบรกแม่อยู่ก่อนลูกแอะแอะนี่ครับ
ก็จบสวยนะฮะที่เอ่อ อำเภอด่านขุนทดนะครับเอ่อ ก็จบเรียบร้อยละไม่มีอะไรก็มีผมคนเดียวเนี่ยยังไม่เปลี่ยนเสื้อผ้า ดูดิ <laughs> เดี๋ยวพากับกล้องดู อ่ะจบเรียบร้อยนะวัยรุ่น นะฮะก็อยากทำได้อยากทำงานไวงานเร็วงานเนียนก็โทรมาสอบถามได้ เบอร์ศูนย์ เก้า สาม สาม หก สาม เจ็ด หก หนึ่ง สามนะครับเอ่อรับทำถึงหน้าบ้านท่านแบบนี้นะฮะให้บริการแบบนี้งานไวงานเร็วงานเนียนแน่นอนนะครับหน้าไม่งอรอไม่นานงานไม่บานปลายรับ เอ่อทำถึงหน้าบ้านบริการถึงที่แบบนี้นะฮะประทับใจแน่นอนงานผมนะฮะ ระบบเบรกระบบลมจบจบแน่จบสวยนะฮะ เจ็บแต่จบแล้วกันนะครับก็ฝากทีมงานช่างบอยปทุมธานีไปด้วยนะฮะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปด้วยนะครับผม